โอ้โห นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกแล้วครับ ชาวจีน ลักลอบข้ามแดน เหยียบกับระเบิดกลางป่าไทย กลายเป็นชนวนให้ทูตจีนขยับแรงจนไทยต้องออกโรงสวน ทหารไทย ทหารเขมร แทบชนกันกลางพื้นที่อันตราย นี่มันบอกอะไรเรากันแน่ ฟังให้จบ คุณจะเห็นภาพใหญ่ที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เริ่มนะครับ ลมหายใจของผืนป่าชายแดน ที่คนส่วนใหญ่มองเห็นเป็นเพียงพื้นที่รกร้าง แต่ในความเป็นจริง มันคือสมรภูมิที่เงียบงัน และเต็มไปด้วยเสียงอันตรายที่เราไม่ได้ยิน ปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2668 ชายชาวจีนคนหนึ่งลักลอบข้ามแดนเข้ามาในเขตไทย เส้นทางที่เขาเลือกเดินไม่ได้มีแค่ความมืด แต่มันมีบางอย่างฝังอยู่ใต้ดิน รอวันที่จะปล่อยเสียงดังครั้งเดียว และเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาเหยียบลงบนทุ่นระเบิดสังหาร PMN ทุ่นเก่าที่ฝังอยู่ในป่าแห่งนี้มานานหลายทศวรรษ เพียงเสี้ยววินาที เสียงระเบิดทำให้เท้าซ้ายของเขาขาด สะเก็ดพุ่งใส่ลำตัวและใบหน้าด้านซ้ายจนเละ เลือดกระจายไปบนพื้นดินที่เคยเป็นเขตสงครามเก่า เพียงแค่เขาก้าวพลาดหนึ่งก้าว ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุ กองกำลังบุรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 และหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 1 เร่งเข้าไปช่วยเหลือแบบแข่งกับเวลาตาย เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บฝ่าป่ารกทึบนำส่งโรงพยาบาลโคกสูงจนพ้นขีดอันตราย ก่อนส่งต่อไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดา เพราะมันตอกย้ำว่าดินแดนแถบนี้ยังไม่ปลอดภัย แม้โลกภายนอกจะลืมมันไปแล้วก็ตาม หลังจากความระเบิดเริ่มจาง กกล.บุรพาก็เข้าพิสูจน์พื้นที่ทันที พบว่าทุ่นที่ผู้บาดเจ็บเหยียบคือ PMN แบบเดิม ทุ่นสังหารบุคคลที่ออกแบบมาเพื่อทำลายร่างกายมนุษย์โดยเฉพาะ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างน่าสงสัยมากขึ้นก็คือ ระยะเพียง 2 เมตรจากจุดระเบิด พบทุ่น PMN อีกหนึ่งทุ่นยังไม่ทำงาน ยังพร้อมที่จะเข่นฆ่าคนที่เดินผิดเส้นทางอีกครั้ง มันอยู่ตรงนั้นมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เงียบแต่พร้อมทำหน้าที่ของมันเสมอ พื้นที่ที่พบระเบิดถูกจัดเป็นโซนอันตรายต้องสงสัย พื้นที่ C บริเวณบ้านหนองจาน เขตชายแดนที่เคยเป็นสนามรบ และมีประวัติการฝังทุ่นมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน 2665 หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทย รวมถึงกองบัญชาการทหารช่างที่ 2 เดินหน้าปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่ต่อเนื่อง ซึ่งจนถึงปัจจุบันพวกเขาสามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยได้แล้วมากกว่า 16,453 ตารางเมตร จากพื้นที่รวมกว่า 288,000 ตารางเมตร แต่ระหว่างการทำงานยังคงพบทุ่นระเบิดสะสมถึง 22 ทุ่น ทั้ง PMN POM 2 และ PMD 6M ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่ชิ้นโลหะ แต่มันคือความตายที่ยังไม่ระเบิด ทุกครั้งที่ทหารไทยก้าวเท้าตรวจค้น พวกเขากำลังเผชิญความเสี่ยงแบบเดียวกับชายจีนที่บาดเจ็บ เพียงแต่พวกเขาต้องทำมันทุกวันเพื่อให้คนอื่นปลอดภัย กองทัพภาคหนึ่งยืนยันหนักแน่นว่าภารกิจสร้างเขตปลอดภัยชายแดนจะเดินหน้าต่อ ทั้งบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วจะถูกทำให้ปลอดภัยให้ได้ นี่ไม่ใช่การเก็บกู้ทุ่นระเบิด แต่มันคือการยืนหยัดปกป้องอธิปไตยไทย และปกป้องชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมเส้นชายแดน แต่เมื่อเรามองภาพกว้าง คงต้องถามตัวเองเงียบๆว่า เหตุใดทุ่นระเบิดยังคงอยู่ เหตุใดมันยังถูกพบเพิ่มในพื้นที่ที่ควรจะปลอดภัย และเหตุใดเหยื่อรายล่าสุดเป็นชาวจีนที่ลักลอบข้ามแดนเข้ามา นี่คือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และมันกำลังดันให้เหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยชายแดน แต่ลุกลามไปสู่เวทีภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างไทย กัมพูชา และจีน โดยที่ทุกฝ่ายเริ่มมองกันด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทั้งหมดนี้คือเพียงจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดครั้งใหม่ บนเส้นแบ่งดินแดนที่เงียบสงบภายนอก แต่ภายในเต็มไปด้วยไฟที่ยังไม่มอด และในตอนต่อไป ความจริงจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละชั้น เมื่อจีนเริ่มออกเสียง และสองสถานทูตของจีนกลับส่งสัญญาณคนละโทน คนละคำ จนทำให้เกมนี้ซับซ้อนกว่าเดิมหลายเท่า นี่แค่บทแรกเท่านั้น สิ่งที่อยู่ต่อจากนี้เข้มข้นกว่านี้หลายเท่า อย่ากระพริบตาครับ ตอนที่2กำลังจะเปิดเผยท่าทีจีนที่ไม่เหมือนกันใน2ประเทศ ซึ่งอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมทั้งหมดบนชายแดนตะวันออกของไทย
เส้นชายแดนไทยกับกัมพูชา มันไม่ใช่แค่เส้นแบ่งเขตบนแผนที่ แต่มันคือเวทีที่มหาอำนาจซ่อนเกมของตัวเองเอาไว้ และหลังเหตุชายชาวจีนเหยียบกับระเบิดในฝั่งไทย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่แค่เหตุระเบิด แต่เป็นการขยับตัวของจีน ประเทศที่ทุกฝ่ายจับตา ประเทศที่มีบทบาททั้งในไทยและในกัมพูชา แต่พูดกับสองประเทศนี้ด้วยน้ำเสียงที่ไม่เหมือนกันเลย ไม่นานหลังเหตุการณ์เกิดขึ้น สถานทูตจีนในกัมพูชาเคลื่อนไหวก่อน และการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้มาแบบเบาๆ คณะผู้แทนจีนร่วมกับหน่วยงานกัมพูชา เดินทางไปจังหวัดสวายเรียง ตรวจโครงการลันชางเมฆโขง Cooperation in Mine Action โครงการที่จีนช่วยกัมพูชากำจัดทุ่นระเบิดและซากสงคราม ตั้งแต่ปี 2568 เป็นต้นมา พวกเขาประกาศชัด จีนจะช่วยให้กัมพูชาเป็นประเทศปลอดทุ่นระเบิดภายในปี 2030 น้ำเสียงนั้นมั่นใจ หนักแน่น เหมือนกำลังส่งสัญญาณว่าจีนยืนอยู่ข้างกัมพูชาเต็มตัว และก็ไม่ต้องรอให้ใครตีความ เพราะหวังเหวยปินทูตจีนประจำกัมพูชาออกมาโพสต์เองใน Facebook สั้นแต่แรง จีนสนับสนุนกัมพูชาอย่างหนักแน่นในการปกป้องอธิปไตย ความมั่นคงของชาติ และพร้อมเป็นหุ้นส่วนที่ไว้วางใจได้ คำพูดนี้เกิดขึ้นหลังเตียบัน เดินทางไปรับเรือรบติดขีปนาวุธที่สร้างโดยจีน2ลำ และเกิดขึ้นหลังฮุนเซน เรียกร้องให้ประชาชนคว่ำบาตรสินค้าไทย เพื่อกดดันรัฐบาลไทยจากความตึงเครียดชายแดน ลองคิดดูนะครับ เวลาที่ไทยกับกัมพูชามีปัญหากัน จีนกลับเลือกใช้ถ้อยคำว่าจีน สนับสนุนกัมพูชาอย่างหนักแน่น มันไม่ใช่คำพูดธรรมดา มันคือการยืนยันจุดยืนทางการทูตที่ไทยเองก็ต้องรู้สึก และไทยก็รู้สึกจริงๆ เพราะชาวไทยจำนวนมากเริ่มวิจารณ์จีนอย่างหนัก ทัวร์ออนไลน์ถูกส่งไปถล่มเพจสถานทูตจีนในไทย ทุกโพสต์ ทุกภาพ ถูกกระหน่ำคอมเมนต์ มันคือปฏิกิริยาตอบโต้ทางความรู้สึกของประชาชนที่จีนเองก็คงไม่อยากเห็น รัฐบาลไทยจึงต้องขยับ สีหศักดิ์พวงแก้วแก้ว รัฐมนตรีต่างประเทศ เขาพบจางเจี้ยนเหวยทูตจีนประจำไทยทันทีในวันที่ 7 ตุลาคม เพื่อถามให้ชัด จีนกำลังเล่นบทอะไรอยู่กันแน่ แล้วน้ำเสียงของทูตจีนประจำไทย กลับตรงกันข้ามกับทูตจีนประจำกัมพูชาอย่างสิ้นเชิง เขายืนยันท่าทีจีนว่า จีนเป็นกลาง ไม่เคยและไม่เคยส่งอาวุธให้คู่ขัดแย้ง ร่วมมือทางทหารที่เห็นเป็นเพียงความร่วมมือปกติ ไม่ได้มีเป้าหมายทำร้ายไทย และหลังการปะทะจีนไม่ได้หนุนอาวุธให้กัมพูชาต่อ คำพูดนี้ อ่อนลง นุ่มลง และแตกต่างจากน้ำเสียงของทูตจีนในกัมพูชาอย่างชัดเจน มันทำให้เรามองเห็นบางอย่าง จีนมีสองจังหวะสองอารมณ์สองทิศทาง ขึ้นอยู่กับว่าเขาพูดกับใคร กับไทย จีนใช้คำว่าเป็นกลาง สนับสนุนให้แก้ปัญหาด้วยสันติ พร้อมทำงานร่วมกับอาเซียน เหมือนกำลังลดความร้อนของสถานการณ์ แต่กับกัมพูชา จีนใช้คำว่าสนับสนุนอย่างหนักแน่น ปกป้องอธิปไตย มั่นคงของชาติ พร้อมยืนเคียงข้าง น้ำหนักคนละเรื่อง สารคนละชุด แต่ทั้งหมดมาจากประเทศเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้ภูมิรัฐศาสตร์ของเหตุทุ่นระเบิดครั้งล่าสุด ไม่ใช่เรื่องของผู้บาดเจ็บหนึ่งคน แต่เป็นเรื่องของอำนาจ ความสัมพันธ์ และผลประโยชน์ที่โยงเข้าหากันแน่น เพราะอย่าลืมกัมพูชาคือหนึ่งในพันธมิตรยุทธศาสตร์ของจีน จีนลงทุนหนัก จีนหนุนรัฐบาล จีนให้เรือรบ จีนให้โครงการทุ่นระเบิด จีนช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และกัมพูชาก็ตอบแทนด้วยความภักดีทางการทูต เมื่อกัมพูชามีปัญหากับไทย จีนจึงมีภารกิจไม่เป็นทางการ นั่นคือรักษาสถานะพันธมิตร ส่วนไทยเองแม้จะถูกวิจารณ์จากประชาชน แต่จีนก็ยังจำเป็นต้องรักษาสัมพันธภาพ เพื่อเส้นทางเศรษฐกิจ เพื่อเส้นขนส่ง เพื่อท่าเรือ และเพื่อผลประโยชน์ในอาเซียนที่ไทยถือไว้ จีนจึงไม่สามารถเลือกข้างไทยหรือกัมพูชาแบบเต็มร้อย แต่ก็ไม่สามารถเสียใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไป ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นทูตกัมพูชาพูดแบบแข็งกร้าวทูตไทยพูดแบบนุ่มนวลแต่ทั้งหมดกำลังเล่าเรื่องเดียวกัน นี่คือการทูตแบบสองใบหน้า เพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุด โดยไม่ให้ความสัมพันธ์ใดพังลง และเมื่อจีนขยับ ไทยกับกัมพูชาก็เริ่มจับตา ทุกคำพูด ทุกสัญญาณ ทุกโพสต์บน Facebook ของทูตแต่ละประเทศ กลายเป็นข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องอ่านให้ทะลุ แต่เรื่องยังไม่จบครับ เพราะในขณะที่ทูตจีนทั้งสองประเทศกำลังพูดคนละแบบ ชายแดนตะวันออกของไทยกลับมีคลิปหนึ่งโผล่ออกมา คลิปที่ทหารไทยท้าทหารกัมพูชาให้เดินนำหน้า เพื่อพิสูจน์ว่าไม่ได้มีการวางทุ่นระเบิดใหม่ คลิปที่เหมือนจะเล็ก แต่ความหมายใหญ่ ใหญ่จนจีนเองอาจต้องคิดใหม่ว่าควรยืนตรงไหน ตอนที่ 3 เราจะเล่าและวิเคราะห์คลิปนั้นแบบลงลึก และเปิดเงาความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ เตรียมใจให้พร้อม เพราะสิ่งที่จะได้ยินต่อไปนี้ มันไม่ได้เป็นแค่ภาพในคลิป แต่มันคือบรรยากาศความตึงเครียดที่ทหารไทยต้องเจอทุกวันบนเส้นชายแดนที่อันตรายที่สุดเส้นหนึ่งของประเทศ
เริ่มตอนนี้นะครับ ชายแดนไทยกับกัมพูชาดูเหมือนจะเงียบ แต่ในความเงียบแบบนั้นมันมีแรงกดทับบางอย่างซ่อนอยู่ แรงกดทับที่ระเบิดได้ทุกเมื่อ เหมือนทุ่นที่ฝังอยู่ใต้ดินนั่นเอง หลังเหตุชาวจีนเหยียบกับระเบิดในฝั่งไทย ทุกฝ่ายจับตามองอย่างหนัก ว่าทุ่นระเบิดนั้นเป็นของเก่าหรือของใหม่ ถูกฝังมานานแล้ว หรือมีใครตั้งใจวางเพิ่ม เพื่อส่งสัญญาณบางอย่าง ความสงสัยทั้งหมดถูกเร่งให้เด่นชัดขึ้น เมื่อมีคลิปหนึ่งโผล่ขึ้นมาบนโลกออนไลน์ คลิปที่ถูกกล่าวอ้างว่าถ่ายที่ช่องอานม้า จุดที่ทหารไทยต้องลาดตระเวนทุกวัน จุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่สุดแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก ในคลิปนั้น ภาพมันไม่ได้คมชัดที่สุด เสียงลมพัดลอดเข้ามา แต่บทสนทนาภายในคลิป ชัดเจนจนทำให้หลายคนต้องหยุดดู ทหารไทยกำลังเดินลาดตระเวนตามแนวเส้นเขต และพบกับทหารกัมพูชา บรรยากาศไม่ได้เป็นการปะทะ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนสองคนที่ยืนบนพื้นที่เดียวกัน แต่ต่างไม่ไว้ใจกันเลย ทหารกัมพูชาบอกว่า ถ้ามีทุ่นระเบิดอยู่แถวนั้น มันต้องเป็นทุ่นเก่า ไม่ใช่พวกเขาเป็นคนวาง คำพูดนั้นฟังดูตรงไปตรงมา แต่ทหารไทยไม่ได้เชื่อ ทหารไทยตอบกลับด้วยเสียงนิ่งๆ ถ้างั้นก็ลองเดินนำหน้า เดินตรงเส้นเดิมนี่แหละ เพื่อพิสูจน์ว่าท่านไม่ใช่คนวาง และถ้าไม่มีทุ่นใหม่จริง ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในคลิปตึงทันที มันไม่ได้เป็นความโกรธ แต่มันคือการท้าทาย ท้าทายที่มีความหมายลึกมาก เพราะการให้เดินนำหน้าหมายความว่า หากมีทุ่นใหม่จริง คนที่เดินนำคือคนที่เสี่ยงก่อน ทหารกัมพูชาไม่เดิน เขาปฏิเสธ และยังย้ำว่าพวกเขาไม่เกี่ยว ถ้ามีก็ต้องเป็นทุ่นเก่า คำตอบนั้นยิ่งสร้างคำถามใหม่มากกว่าแก้คำถามเก่า เพราะในพื้นที่เดียวกัน ทหารไทยเคยตรวจพบทุ่นที่ดูเหมือนเพิ่งถูกขยับ บางจุดมีดินถมใหม่ บางจุดมีรอยเท้าคน บางจุดมีเศษผงโลหะฝังตื้นผิดปกติ ในสายตาคนทั่วไป มันอาจดูไม่ใช่หลักฐาน แต่มันมากพอสำหรับคนที่ทำงานชายแดนทุกวัน สิ่งสำคัญคือ คลิปนี้แสดงให้เห็นความจริงระดับหนึ่งว่า ทหารไทยต้องทำงานในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสงสัย เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ เต็มไปด้วยความรู้สึกว่าเพียงก้าวเดียว ชีวิตอาจจบลงทันที หลายคนอาจคิดว่านี่คือเรื่องเล็ก เรื่องของทหารสองฝ่ายคุยกัน แต่ในมุมวิเคราะห์สถานการณ์ มันคือสัญญาณสำคัญ สัญญาณที่บอกว่า พื้นที่นี้ยังไม่ปลอดภัย และความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในภาคสนามจริง ยังห่างไกลจากคำว่าไว้ใจ การที่ทหารไทยท้าให้ทหารกัมพูชาเดินนำหน้า มันสะท้อนอย่างน้อย3ประเด็น 1. ไทยกำลังสงสัยว่ามีการวางทุ่นใหม่จริงหรือไม่ เพราะถ้าไม่ใช่ของใหม่ ทำไมกัมพูชาต้องลังเลที่จะเดินนำหน้า 2. แสดงว่าบนภาคสนาม ความร่วมมือไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่น แม้ผู้นำจะประกาศร่วมมือกัน แต่ในป่า ในทุ่ง ในแนวเขต ทุกอย่างยังเหมือนเดินอยู่บนสนามทุ่นระเบิดทั้งทางกายภาพและทางการทูต 3. การที่คลิปหลุดออกมาทำให้ประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่า เรื่องทุ่นระเบิดครั้งล่าสุด มันเป็นแค่เรื่องเก่า หรือมีเรื่องใหม่ซ่อนอยู่ ถ้าไทยต้องการ นี่อาจเป็นหลักฐานที่ใช้ประณามกัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศได้ แต่ไทยเองก็ต้องคิดว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรักษาความสงบ หรือกำลังเลื่อนเข้าสู่ความตึงเครียดใหม่ บางครั้งสิ่งที่เห็นในคลิป ไม่ใช่แค่บทสนทนาสั้นๆ แต่มันคือภาพสะท้อนชีวิตประจำวันของทหารไทย ที่ต้องเผชิญความเสี่ยงแท้จริง ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแบบไม่มีสัญญาณเตือน และไม่มีใครบอกได้ว่า ใต้เท้าของเขามีอะไรฝังอยู่บ้างคำถามสำคัญตอนนี้คือ นี่คือปัญหาเฉพาะหน้า หรือนี่คือปัญหาที่ถูกทำให้เกิดขึ้นเพื่อกดดันไทย และเมื่อเรามองรวมกับท่าทีจีนในตอนที่ผ่านมา ภาพหนึ่งก็เริ่มชัด คนที่ได้ประโยชน์จากความตึงเครียด คือคนที่ต้องการมีอำนาจเหนือชายแดนนี้ และต้องการรักษาพันธมิตรบางรายไว้ให้แน่นที่สุด แต่เรื่องจะไม่จบแค่นี้ครับ เพราะถ้าคลิปนี้เป็นเพียงเงาไฟ สิ่งที่อยู่ข้างหลัง อาจเป็นเกมที่ใหญ่กว่าทุ่นระเบิดมาก ตอนต่อไปเราจะวิเคราะห์แบบลงลึก ว่าเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่ทุ่นระเบิด ท่าทีจีน จนถึงคลิปปริศนา เชื่อมโยงเข้ากับภูมิรัฐศาสตร์อย่างไร และใครคือผู้ได้ประโยชน์จริง เตรียมพร้อมนะครับ ตอนที่ 4 เราจะเปิดให้เห็นทั้งกระดานแบบชัดเจนที่สุดว่า ข้างหลังความระเบิดบนผืนดินกำลังมีการระเบิดทางการเมืองซ่อนอยู่หรือไม่
ถ้าเหตุชายจีนเหยียบกับระเบิดคือประกายไฟ ถ้าคลิปทหารไทยท้าเขมรเดินนำหน้าคือแรงกดดัน ถ้าท่าทีจีนที่พูดสองน้ำเสียง คือความซับซ้อนทางการทูต ทั้งหมดนี้เมื่อประกอบเข้าด้วยกัน มันไม่ได้เป็นแค่เหตุการณ์รายวัน แต่มันคือภาพของกระดานใหญ่ กระดานที่กำลังขยับช้าๆ แต่ทรงพลัง มากพอที่จะเปลี่ยนสมดุลในภูมิภาคได้ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยมองเห็น บนชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ที่ดูเงียบ แต่เต็มไปด้วยกับระเบิด มันไม่ได้ถูกใช้แค่ในสงครามเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ในยุคนี้มันกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ทางอำนาจ และทางภูมิรัฐศาสตร์ และวันนี้เราจะพาเห็นทีละชั้น ว่าความจริงทั้งหลังเหตุการณ์ทั้งหมดคืออะไร เริ่มจากไทยก่อน ไทยต้องเจอแรงกดดันสองด้าน ด้านหนึ่งคือความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ อีกด้านหนึ่งคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไทยต้องรักษาภาพลักษณ์ว่าเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพ มีมาตรฐานความปลอดภัย และมีท่าทีที่รอบคอบ แต่เมื่อเกิดเหตุชายจีนเหยียบกับระเบิด เรื่องมันไม่ได้จบที่ความปลอดภัยแล้ว มันลุกลามไปถึงความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน จีนเป็นประเทศที่ไทยพึ่งพาในหลายมิติ เศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยว ความร่วมมือด้านอาเซียน แต่ในขณะเดียวกัน จีนก็มีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับกัมพูชา จนบางครั้งไทยเองก็ต้องรับความจริงว่า จีนรู้สึกใกล้ชิดกับกัมพูชามากกว่า ดังนั้นเมื่อไทยมีความขัดแย้งกับกัมพูชา จีนจึงต้องเดินเกมแบบสองด้าน ด้านหนึ่งบอกเป็นกลาง อีกด้านหนึ่งประกาศยืนเคียงข้างกัมพูชา น้ำหนักแต่ละคำขึ้นอยู่กับว่าเขากำลังพูดกับใครและต้องการอะไร แล้วกัมพูชาล่ะ กัมพูชาต้องการอะไรจากสถานการณ์นี้ กัมพูชาต้องการใช้ความตึงเครียดชายแดนเพื่อสร้างแรงต่อรอง เพื่อกดดันไทย และเพื่อแสดงให้จีนเห็นว่าพวกเขายังเป็นพันธมิตรที่ภักดี ยิ่งมีเหตุที่สามารถโทษไทยได้ หรือสามารถแสดงภาพว่าตนเป็นฝ่ายถูกคุกคาม กัมพูชาก็ยิ่งได้รับคะแนนจากจีน และจีนเองก็ได้ประโยชน์เพราะกัมพูชาเปิดประตูให้จีนเข้ามาในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงอย่างเต็มตัว ทั้งท่าเรือ ฐานทัพ เส้นทางยุทธศาสตร์ และการสนับสนุนในเวทีอาเซียน เมื่อมีเหตุทุ่นระเบิดบนฝั่งไทย จีนจึงมีพื้นที่ให้ขยับบทบาทในฐานะผู้ไกล่เกลี่ย ผู้ให้ความช่วยเหลือ และผู้รักษาสมดุล แต่ขณะเดียวกัน จีนก็ไม่ยอมทิ้งกัมพูชาซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญทางทหาร ทั้งหมดนี้ทำให้ไทยต้องเดินอย่างระมัดระวัง ทุกคำพูด ทุกท่าที ต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะด้านหนึ่งต้องปกป้องอธิปไตย อีกด้านต้องไม่ให้ความสัมพันธ์กับจีนเสียหาย แล้วเหตุทุ่นระเบิดครั้งนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์กันแน่ ข้อแรก ชายแดนไทยกัมพูชากำลังกลับไปสู่โหมดความตึงเครียดอย่างที่เคยเกิดขึ้นช่วงเขาพระวิหาร แม้ทั้งสองประเทศจะพยายามพูดว่าพร้อมร่วมมือ แต่เหตุการณ์ในพื้นที่จริงสะท้อนว่าความไว้ใจอาจต่ำกว่าที่ใครคิด ข้อ 2 ทุ่นระเบิดไม่ใช่อาวุธที่จะฝังแล้วหายไปเอง มันอยู่ได้หลายสิบปี และมันถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความกดดัน หลายประเทศใช้มันเพื่อควบคุมพื้นที่ ปิดกั้นเส้นทาง และสร้างความไม่มั่นใจแก่ฝ่ายตรงข้าม แม้จะไม่มีใครพูดตรงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ไทยต้องหันมาถามตัวเองว่า นี่คือร่องรอยในอดีต หรือคือการวางใหม่เพื่อสร้างแรงกดดัน ข้อ 3 ท่าทีจีนสองรูปแบบเป็นสัญญาณว่าจีนกำลังวางตัวเป็นผู้เล่นใหญ่ในความขัดแย้งนี้ จีนต้องการรักษาความสัมพันธ์กับทั้งสองประเทศ แต่ต้องการให้กัมพูชาเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์ ดังนั้นจีนจึงพูดสองภาษา ภาษาเข้มแข็งสำหรับกัมพูชา ภาษาอ่อนน้อมสำหรับไทย
ข้อ 4 คลิปทหารไทยท้าเดินนำหน้า สะท้อนความจริงระดับภาคสนาม ว่าความไว้ใจแทบไม่มี และความเสี่ยงที่ทหารไทยต้องเจอไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาจะเห็น การเสนอให้เดินนำหน้าไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่มันคือการบอกว่าถ้าไม่ใช่ทุ่นใหม่ก็เดินได้ แต่ถ้าไม่กล้าเดินคำว่าทุ่นเก่าก็อาจไม่จริงทั้งหมด ข้อ 5 เหตุการณ์ทั้งหมดทำให้ไทยต้องเตรียมตัว เพราะความตึงเครียดแบบนี้มักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ทั้งทางการทหาร ทางการทูต และทางยุทธศาสตร์ในแบบที่อาเซียนเองก็อาจรับมือไม่ทัน เมื่อเรานำทุกชิ้นส่วนมาประกอบเข้าด้วยกัน มันชัดเจนว่าทุ่นระเบิดที่จุดขึ้นในป่าได้จุดประกายการขยับของหลายประเทศ แต่สิ่งนี้ยังไม่ใช่จุดจบ มันคือบทเริ่มต้นของช่วงเวลาที่อ่อนไหว ชายแดนไทยกัมพูชาอาจกำลังเดินเข้าสู่ภาวะตึงเครียดรอบใหม่ จีนกำลังวางหมาก กัมพูชากำลังกดดัน ไทยกำลังประคองสมดุล และทหารไทยในพื้นที่ยังต้องเดินบนดินที่ไม่รู้ว่าอะไรฝังอยู่ข้างใต้ นี่คือสถานการณ์จริง สถานการณ์ที่ต้องวิเคราะห์ลึก และต้องติดตามแบบไม่คลาดสายตา ทั้งหมดนี้คือภาพใหญ่ที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเหตุทุ่นระเบิดเพียงลูกเดียว และเมื่อคุณได้เห็นกระดานทั้งหมดคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นจุดหนึ่งของเกม เกมที่ใหญ่กว่าที่หลายคนคิด เกมที่กำลังเดินหน้าอย่างเงียบสงัด และพร้อมเปลี่ยนภูมิภาคนี้ได้ในพริบตา